เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อช่วยรวบรวมข้อมูล เพื่อช่วยในการตัดสินใจในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น เรารวบรวมข้อมูลจากความน่าจะเป็นของแต่ละสำนักต่างๆ เราไม่ได้หลอกหรือลวงให้ผู้อื่นเข้าใจผิด ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย แนวทางที่นำเสนอเป็นเพียงแนวทางตัวเลขเท่านั้น สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ช่องชัยมวลชนด้วยนะครับ อี พี นี้ชัยนำเสนอแนวทางของแอดหนุ่มม้าสีหมอก อาจารย์กอลาบลอย อาจารย์หนู รวมไปถึงมหาทักษานะครับ งวดประจำวันที่ หนึ่ง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ใบแรกเป็นของแอดหนุ่มนะครับ ใบนี้ให้เหนือตัวเดียวมาเด่น เก้า มานะครับสำหรับแอดหนุ่มครับ ใบต่อไปนะครับ ใบนี้จะเป็นของลาบลอยนะครับ ให้เด่นเหนือเด่น สอง ศูนย์ สอง ห้า สอง ศูนย์ สี่ ศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า สาม ห้า สี่ ส่วนใต้เด่น เก้า นะครับ เก้า หก ห้า หก เก้า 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 ห้า เก้า เจ็ด ห้า เจ็ด ห้า ห้า และก็ ห้า เก้า มาครับ ใบต่อไปนะครับ ใบนี้เป็นม้าสีหมอกครับ เด่นเหนือเด่น สี่ สาม สี่ หก สี่ สาม เก้า และ หก เก้า เด่นใต้เด่นล่างนะครับ เด่น สาม สาม หนึ่ง สาม หก เจ็ด หนึ่ง และก็ เจ็ด หก มาครับ ใบต่อไปครับ ใบนี้จะเป็นจะเป็นของอาจารย์หนูนะครับ ให้เด่นเหนือเด่น สี่ ครับ สอง สี่ ศูนย์ เจ็ด สี่ สาม เก้า สี่ แปด เก้า หก สาม เจ็ด หก หก ห้า หก สาม สี่ ศูนย์ สี่ สาม สี่ แปด หก สาม หก แปด หก หก ใต้เด่น สาม สาม ห้า สาม แปด สาม เจ็ด เก้า สี่ เก้า ห้า และก็ เก้า แปด มานะครับ ไปดูใบต่อไปนะครับ ใบนี้จะเป็นของอาจารย์กอนะครับ ให้ สอง สี่ หนึ่ง ห้า แปด หก สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สี่ สอง หนึ่ง สอง สี่ สาม ศูนย์ สาม สี่ สี่ หนึ่ง ห้า หก ห้า แปด หก แปด และ แปด หก มานะครับ ระวัง สี่ สี่ ห้า ห้า และ หก หก นะครับ ไปดูใบต่อไปนะครับ ใบนี้จะเป็นของมหาทักษานะครับ รอบนี้ให้ช่องแรกนะครับจะเป็นหนึ่งนะครับ ส่วนตรงกลางจะเป็น สี่ แปด ห้า และ เจ็ด หก ครับ